ช่วงนี้เป็นการ check sound นะครับเพลงจือบอจือบอ
คิดเห็นใจแฟนไม่บอก ถือว่าค่ะ ขอโทษค่ะ
อีลาลองถึงอ่ะนักดนตรีเลยมาถึงนะครับ
ขอโทษค่ะ
โอ้ สุดยอด
นะคะแต่เนี้ยอายเลย
สองพี่น้องไปด้วยกันได้เลยเขาไม่ทิ้งกันจริง
คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอกน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี ผิดไปเองข้างเดียวเกือบ แค่เขายิ้มก็ส่งสีตาหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา อย่าเอาไปเพิ่มไปฝันพันนา เงือด ใจ เป็นจังไงล่ะพี่ เขาก็ตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งร้องไห้ น้ำตาไหล ปานฟ้า ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่วันนั้นบ่ฟังทางเดียว เดี๋ยวจะเจอกันสิเบื่อใจไปหาบอกเจ ยังก็ตายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจ ใจมันบอกเดียวทางเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ทางเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เกือบไปยังกันออนไลน์ได้ ในนาทีนี้เขาเปิดตัวตั้งเจ้าของหัวใจ สูงให้เจ้าของยืนร้องไห้ น้ำตาไหล ปานฟ้า นี่เป็นคน แค่ตั้งแต่ว่าท่านบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสาร ตอนหัวใจแหลกลาน มีตำนานหักเขาข้างเดียวเดี๋ยวจะซื้อกระดาษสิเวียวใจไปหาห้องเจ แค่กระไปแล้วเขาก็ยังแลบ่เหี่ยวบ่ต้องโทษใจ ใจเป็นบอกเกี่ยวบอกเจ้าของข้างเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันเดียวเดี๋ยวจะเสียกระดาษสิเวียวใจไปหาห้องเจ ยังกระตายแล้วเขาก็ยังแลบ่เหี่ยวบ่ต้องโทษใจ ใจมันบอกเกี่ยวถามเจ้าของข้างเดียวว่าจีบ่ จีบ่ จีบ่หัวใจ ก็ยังออกมาอยู่
ฟังได้ก่อน ฟังได้ก่อนว่างั้น
ฮะ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่ที่ลองมา
ครับเจ็บก็ยังออกมาอยู่กัน
อันมา
กันไอ้บอกมาอีหลาสิลองถือเหนือบ่เมื่อกี้
ถามเนี่ย เดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อน
ครับ
นี่ออกมาทำอะไร
ครับผมจะออกมา sound check ครับ
ฮะ
ผมจะออกมา sound check เลยครับ
เอาเซ็ก
เห็น
ออกมากันยากผู้นั้นผู้นี้เขาเอาเก้าอี้มาให้
นี่เห็นเป็นแบบนี้นี่การแสดงก็คือได้
เอาเป็นการแสดง
แม่นครับเพราะเขาสู่บทบาทของการแสดง
งั้นเอาทิ้งไปเลยไหม
อย่าไป เขาสู่บทบาทของการแสดงนี่ผมสามารถถอดเปลือกแล้วก็เป็นหมอลำได้เลย
อ๋อ อ๋อที่
ครับ นี่ล่ะเช้าแล้วหรอวะ ไปแล้วบัดนี้ อาจารย์กสิลูกเอา
อาจารย์ก็จะเศร้าเลยเนี่ยอาจารย์จะกินข้าวกินน้ำหรือเปล่าครับผม
อาจจะ ไปอ๋ออย่าเฝ้าไปเอ้ยให้ผม sound check เพลงผมแล้วก่อนเนี่ยคนนี้
เพิ่นบ่ทันอาบน้ำเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวเพลงเดียวนะอาจารย์เนาะ sound check ให้ผมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยนะครับผมเน็กนฤพลนะครับ
เดี๋ยว
วันนี้ฮะ
เจ้านี่ตีนิ่งกันคนน่ะ
แม้นครับน่ะผู้อยู่ในป้ายโคโลอยู่น่ะ
เฮ้ย
ก็น่ะ
โอ้คือกันตัวละเนาะ
ก็บ่คือกันมาได้หรอกครับผม <laughs> ผม sound check เพลงตัวเองนะครับขออนุญาต
ครับ
ร้องผลงานเพลงของตัวเองซาว ไอ้จบแบบเท่ๆนะครับไอ้เพลงผมครับไอ้ผิดไทยแลนด์ครับ
จบแบบเท่ๆของเจ้านะ
ของผมครับเน็กนฤพลไปเมืองรถกับเครดิตขึ้นชัดเจน
แม่นบอก
แม่นครับ
อุ้ยที่แล้วก็เห็นบอลอยู่เราขอว่าเพลงเล่าเลย
เฮ้ยบอสโจ cover ผมตัวครับ
เอาบ่
แม่น ไอ้จริงผมเห็นเพลงนี้ผมสั่งเพลงนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับ
นี่
ครับ
เอาเหยียบฟังให้
จบแบบเท่ๆครับ โอ้ นี่หนังคายออกตัวนี้
โอ้บ่เห็นบ่แม่นบ่เสือ
บ่เห็นบ่เป็นบ่มี
เอาดิ
บ่เสือก็จะความจะไก่
อยากตัวบ่ได้เว้านะ
อ๋อบ่ครับครับ ได้ป่ะครับเพลงผมว่าเพลงผมเพลงนี้ดังอยู่นะจบแบบเท่ๆเนี่ย
บ่น่าเชื่อได้มาเป็นเพลงนี้
แม่น ก็ ผลงานเพลงนี้ฝากถึงใครที่นำไปร้องนะครับผมเห็นที่ไปร้องบ่อยๆก็บอสโจยมนินทร์
ที่เอาไปร้องบ่อยๆ
ครับวันนี้ผมจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ ครับ โอ้ คันไปขนาดที่ได้ยินมันได้ยินอีกบ่ เอาเมื่อนี้มันสั้นนะมัน เอาเลยนะครับ
ดูในสายตาเธอ
ดูในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
สดๆในบ้านพี่น้องกับพระเอกไทยอ้อ
ผู้เบิดว่าเจ้ามีภายแกล้งบ่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อ ลาแต่งไปไม่ตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็ขอ เข้าใจเหตุผล ลา ใจข้าขาดองคงสูญเสียตา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดีเสียจังได้กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าก็ต้องจะเอา จากใจ ขอบคุณครับโอ้น่ารักน่ารัก จบแบบเท่ อยากบอกรักเธอความหักสองเฮาดีน้ำ เมื่อเจ้าเศร้า ผู้แขนสองแขนใจน้ำเนื้อเย็น สูงจบแบบเท่ไปแล้ว แค่อายสิลงหัวใจ สำได้ ไป
ใหญ่
นะครับ เพลงผมได้เพลงผม เพลงผมเพลงผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณรางวัลนำใจครับผมโอ้ โหครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ได้พบกับทหารครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็ขอเข้าใจเหตุผล ลา ให้ข้าวพาดองคงสูญเสีย คนที่น่ารักเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี ความเจ็บสักได้กลั้นใจทนเอา จบแบบนี้ ใจของเขา เหมือนอย่าง น้อง เจ้า เมื่อเจ้าสาว แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ้ม แบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆอายสิกุมหัวใจสบาย ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อเย็นให้ซุ้ม แบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆนั่นอายสิกุมหัวใจ สำคัญ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงข่อยเสื้อแล้วว่าเพลงเจ้ามาที่นี่
แม่นบ่
เดี๋ยวดิ
อันที่เห็นนั่งอยู่แบบนี้ก็คือบ่แม่นบ่อยากลุกเลยครับมันลุกบ่ได้เด้
อุ้ยเดี๋ยวพ่อลุก
เอาครับ เป็นบ่
คันเจ้าบ่ร้องนี่ข่อยบ่เสื้อได้ว่าบ่โจเพลงเจ้าไป cover
โอ้ยครับพอโจกันน้องในวงการครับ
เออ
แมนครับ
เอาเพลงเจ้าไป cover แม่นบ่
เป็นแต่ได้อยู่ดนบ่เนาะผมบอกครับมีออกไปกันนะ ให้หูในเด้อในหยอกกัน ครับ แล้วสิให้ดราม่าใช่ผมเนี่ย ครับพอตัวเพลงผมเป็น cover ครับเพลงนี้ครับ
บ่มีดอกบ่มีดอก ครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในรูปแบบการเฮ้ยหยังได้นี่
ฮะ
หันมาหยังก้นนี่
ลุกแล้วว่ะ
ลูกที่ไหนจะเอาก้นมาทั้งนี้เดี๋ยวนี้
โอ้เป็นอย่างครับ
โอ้ย
แสดงว่าพ่อก็ถือกับดากมาได้ด้วยนะ
ว่าแล้วเนาะ
โอ้ยยังล่ะนี่หมุนเนี่ย
เอา ว่ามันกระด้งมั้ง
ว่าดิโต ครับ มวนวะครับ
อุ้ย
โอ้นั่งคือประชุมผู้ปกครองเนาะครับ
พ่อแม่
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
พ่อแม่
โอ้ไหนเห็นว่าเห็นน้ำนี้ดิ โอ้ very good
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันครับขอบคุณที่ให้ค่าเบียร์มานี่เด้อครับ
โอ้ย
ผมที่ซื้อกินให้หนำสำล้านกันเลยทีเดียวเชียวมานี่
ว่าเป็นพ่อค้าน้ำมันเหรอติ
โอ้ที่พ่ออยู่เลยครับจากสุรินทร์มากกันหลายเติบอยู่
เอาพออยู่นี่คุณเป็นคนสุรินทร์เหรอ
ครับคนสุรินทร์
ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ผมคนไทยนั่นแหละแต่ว่าผม ตัวอยู่ที่สุรินทร์ ครับโอเคครับผมเอาไว้เท่านี้แหละครับ
ครับผม
ตอนกลางคืนก็พอเห็นผมหรอกผมขึ้นมาตรงนี้แหละผมมีความสุขแล้ว
มาดิ
ฮะ
อันนี้มาเราก็ต้องขึ้นน้ำบอดตัว
โอ้มีสุดเพชรในผมวาสนา
โอ้ยตั้งแต่ยางกับยางมาเลยยังจะเสียชุดเพชรอยู่นี่ เลือดไหลตอนนั้นเนาะ
ครับผมสุดท้ายจริงๆครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับภาพยนตร์คายอ้อนะครับผมของบอสโจยมนินทร์นะครับเห็นเล่าเป็นคนน่วหัวมวนแต่หนังเอาจริงมากๆนะครับผมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ หนังเอาจริงมาก จริงจังมาก
คายอ้อครับผม
ครับผม
เพลงนี้ดีดีดี
เพลงไผ่
ครับขันได้มาสด ว่าไม่อยากเกี่ยวอ่ะ